คนเลี้ยงปลาไหลครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรสู่กูสู่คนครับ ปลาไหลน้ำใสเลี้ยงง่ายขายคล่องครับพี่น้องครับ ครับเมื่อกี้นี่เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคเนาะครับ เน็ตหลุดครับ ก็สวัสดีพี่น้องใหม่เนาะครับเนาะเดี๋ยวแชร์พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ตอนนี้กำลัง ครับผมสวัสดีครับ คุณครูนัทเนาะครับปลาไหลหน้าสามัคคีนะครับเนาะ ทักทายกันเข้ามาคนแรกเนาะครับ เมื่อกี้นิดเน็ตบ่ดีครับ เน็ตหลุด ต้องขอโทษขออภัยนะครับ เนาะพี่น้องสุผู้สุคนเฮาเนาะครับ ขออนุญาตแชร์กันนะครับ
ค่ะมีรายละเอียดของของ คนขาย ว่า เราจะต้องแจ้งเขาเรื่องอะไรบ้างใช่ไหมคะ ฮัลโหล ค่ะอยู่ในกลุ่มนั่นแหละค่ะ ค่ะอยู่ในกลุ่มไลน์เขาบอกเข้าไหม ฝ่ายผู้ซื้อเราเราเคยทำไหมอะค่ะคือเราเคยทำแล้วเข้าไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี
ว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้าง
พี่น้องสุขุสุขคนเนาะครับเนาะ
โควต้า
เมื่อกี้เน็ตหลุดครับ
ทำตามเป้าหมายแล้วก็
ครับนี่ก็เป็นทีมงานนะครับ ที่มาซอยเหลือกัน ในการก่อบอกอหยังเตรียมการเตรียมงานเนาะครับ เพื่อที่จะต้อนรับพี่น้องเฮาสุขุสุขคนในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะครับ ที่ได้จัดอบรมขึ้นมา เพื่อเกษตรกรเฮาเนาะครับ ทุกคนเนาะครับที่อยากจะเลี้ยงปลาไหลแต่ยังบ่มีความรู้ยังบ่มีประสบการณ์เนาะครับ ในวันที่ยี่สิบเก้าก็เชิญชวนพี่น้องเฮามาเนาะครับเนาะ ไตรมาสแรกนี่ทาง ฟาร์มนี่ก็จะรับแค่สามสิบท่านเนาะครับ แต่ก็สิยังพอมีให้พี่ให้น้องเฮาอยู่เนาะครับเนาะ
อ่ามีเขามีสองวิธีเลยค่ะมีแบบอย่างถูกต้อง ผ่านด่านไหมตามขั้นตอนแล้วก็แบบเขาทำ
กำลังก่อครับกำลังก่อ
ใช่ใช่แล้วก็ทำค่าเดียวต่อเนื่องต่อเนื่อง ใช้ อันนี้ตอบคำถามตัวนี้ที่เขาถามมา
ครับสวัสดีใหม่นะครับเนาะสวัสดีพี่น้องเข้าทุกคนทุกคนใหม่นะครับเนาะ เมื่อกี้นี่เน็ตหลุดครับ บ่ได้ให้พี่ให้น้องเบิ่งหยังเลย <laughs> ครับเดี๋ยวพาเบิ่งครับยินดีต้อนรับทุกท่าน สองล้าน user เนาะครับเข้ามาเบิ่งนะครับ มา ชมตีชมกันเนาะครับเนาะผู้ใดนั่นก็อยากรู้เรื่องเล่าวเกี่ยวกับปลาไหลก็ ทักกันเข้ามาเนาะครับเนาะหรือว่าจะมา อบรมในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เนาะครับเนาะ ติดต่อ บ่าวสกลคนเลี้ยงปลาไดปลาไหลได้เนาะครับหรือว่า ผู้นัดปลาไหลหน้าสามัคคีเนาะครับเนาะติดต่อกันได้ครับ เดี๋ยวนี้ก็เหลือบ่หลายครับใกล้สิปิดรับแล้วเนาะครับเนาะ เพราะว่าที่จัดอบรมขึ้นมา เพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรเฮาได้มีความรู้ ในการเลี้ยงปลาไหลเนาะครับตั้งแต่เริ่มต้น จนอนุบาลจนขุนจนขายเนาะครับเนาะจนรวย <laughs> รวยตามหลังเราเด้ นะครับเนาะอยากให้พี่น้องมาวันที่ยี่สิบเก้าผู้ใดสนใจก็ทักกันมาได้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งบ่อบ่อแม่พันธุ์ที่ กำลังปรับพื้นที่กำลังเตรียมการเอาไว้เนาะครับเนาะ
ขนาดสาม สาม
อันนี้ก็ก่อบ่อเพิ่มเติมเนาะครับเนาะ
ได้ค่ะว่า ข้อมูลที่เข้ามา
นี่ครับ ทีมงานกำลังซอยเหลือกันเนาะครับเนาะขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับมาให้กำลังใจกันเนาะครับ นี่ครับพามาชม ปลาไหลเนื้อที่ เอาคุณเอาไว้เนาะครับผมคุณเอาไว้อยู่นี่นะครับ อันนี้ก็ทีมงานครับ อันนี้เป็น ปลาไหลเนื้อครับพี่น้อง นะครับที่ยังมีให้พี่ให้น้องเขาอยู่เนาะครับนอกผู้ใดต้องการก็ ติดต่อบ่าวสกลได้เนาะครับนี่ เป็นปลาไหลเนื้อครับ สามโตโลสี่โตโลครับนี่ นี่มันเอาครับ ที่คุณเอาไว้เนาะครับผู้ใดอยาก ได้ปลาไหลเนื้อไป เฮ็ดเป็นอาหารก็หรือว่าเป็นพ่อเป็นพันธุ์ก็ยินดีให้บริการที่เก่าเนาะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อ พ่อแม่พันธุ์เนาะครับ นี่เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ พื้นที่กว้างๆผมกำลังเตรียมการเตรียมงานเนาะครับเนาะ เตรียมสถานที่เพื่อต้อนรับพี่น้องเข้ามา นี่เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ครับเนี่ย เนี่ยนี่เขาเขากำลังเขาโพงเทียมเบิดแล้วครับ โพงเทียมกำลังเทียมกะแล้วแต่คนเอิ่นคนถนัดเอิ่นเนาะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้องครับ เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับขนาดนี้สองคูณ กว้างสองเมตรคูณสิบนะครับเป็นบ่อที่มาตรฐานนะครับเนาะ นี่บังเอาพี่น้อง บริเวณที่เตรียมงาน อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนป่าสวยงามเนาะครับ ผู้ใดมัก โซนป่าสวยงามก็มาเบิ่งทางนี้เนาะครับเนาะ กำลังเพาะไว้หลายเนาะครับ ดอกไม้ก็งามครับ น้ำบ่ทันหดมันอยู่ นี่ครับเป็นป่าสวยงามเนาะครับเนาะ เจ้าของป่าก็ไปโรงเรียนด้วยครับเดี๋ยวนี้ นี่ครับเป็นป่าสวยงามเดี๋ยวจะให้เบิ่ง พันธุ์งามๆนะครับ อันนี้ไทเกอร์นะครับเนาะ โมเสสไทเกอร์นี่ครับกำลังเพาะไว้ ป่าสวยงามครับอีกเดือนหน้าก็ได้ ให้พี่ให้น้องเขาแล้วเนาะครับเนาะ อันนี้ โมสไอ yellow นะครับเนาะ สีเหลืองอันนี้ก็งามครับ กำลัง มีบุตรหลายนะครับเนี่ยตัวนี้ก็ ไทเกอร์นะครับ นี่เป็นมุมป่าสวยงามเนาะครับเนาะ อันนี้ลูกของ yellow นะครับออกมาแล้วเนาะครับเนาะ ครู ตัวนี้มันคือบ่ขึ้นใน ข้อความที่เขาอันเฮา เวลาเขา อันนั้นเขามาบ่เห็นข้อความมันขึ้นนะ
ขอต้อนรับสู่แชทเรียนนักสังคมส่วนตัว อืม
สวัสดีครับเด้อสวัสดียุสองสามร้อยล้าน user นะครับ
อันนี้อันนี้เฟซเฟซบุ๊กมันบ่นี่
ไอ้ YouTube ครับ
โอ้ YouTube ไอ้ YouTube เขาคือไลฟ์สดจักเทื่อบ่ได้
บ่ ครับ พี่น้องเฮามักโซนปลาสวยงามก็มีให้ชมเนาะครับเนาะ แล้วก็ อีกสองเดือนครับเดี๋ยวก็เสียวมาให้พี่ให้น้องเฮาเนาะครับเนาะ ผู้ใดที่อยากได้ ปลาสวยงามก็ดีครับเบิ่งเอาพี่น้อง บ่อเพาะพันธุ์ หูช้างก็มี red tail หูช้าง yellow full black มีหลายชนิดอยู่ครับสิบชนิดครับอยู่นี่ครับปลาสวยงามครับ กำลังเพาะอยู่นะครับเนาะ อันนี้ก็ ออกลูกหลายแล้วครับเนี่ย ปลาสวยงาม นะครับ red tail อันตัวนี้ red tail ครับผม อันนี้ก็มีลูกเป็น หลายร้อยตัวแล้วครับเนี่ยกำลังไงครับ ไว้พี่น้องเข้า ไปเบิง ตัวนี้ก็ นะครับกำลังกินอาหารเนี่ยครับตัวน้อยนะ อันนี้ก็จะเป็น อูนางิเนาะครับเนาะปลาไหลอูนางิ นะครับนะ นี่ครับมีให้เบิ่งให้ชมเพิ่นออกมากินนะครับเป็น ปลา น้ำลึกนะครับเนาะ ครับปลาโซนนี้จะเป็นโซนปลาสวยงามเนาะครับเนาะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนปลาไหลเนาะครับเนาะ
ให้เอกสารมันตรงแต่บ่มีขายหยังเลยคือสิเซฟสองฝั่งไปเฮ็ดให้ดีกว่าแต่เฮ็ดบ่ถูกต้อง
นี่ครับปลาไหล
ต้องตกลงกันว่าผู้ใด
ปลาไหลน้ำใสเนาะครับเนาะ
ในขณะเดียวกันขนส่งมันเกิดปัญหา ไปเรือ ไปเขา
ยังไม่ได้ทันได้เปลี่ยนนงเปลี่ยนน้ำให้เพิ่นเนาะครับ
แต่ว่าเห็นตรง เอามาหอดให้
ปลาไหลพ่อแม่พันธุ์เนาะครับอยู่นี่
เขามา
อยู่ประมาณสามสี่พันตัวยังเหลืออยู่นะครับ
พอจะ ค้นหาได้ คือว่าแต่ไปส่งว่า
นี่ครับ ยังมีอยู่เนาะครับเนาะ
หอด หอดเดือดน้ำเต็มของ
ทักทายพี่น้องเฮา
เกี่ยวกับทีมงานเนาะ
สุขุสุขคนเนาะครับเนาะ
กะกำลังตีว่า
ตอนนี้ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์เนาะครับเนาะ
ไปหอดเดือนเด้อพอหอดที่หนึ่งเดือน
ที่ได้มาใหม่ นี่ครับปลาไหล
คิดว่าหน้าที่ของไปแล้ว ต้องกำหนดให้ขอบเขตให้ชัดเจน
ครับ
เพราะว่ามันเป็นการถามเงินมันหลาย คือถ้าผิดพลาดปุ๊บนี่ โอ้ ทุกอย่าง
อันนี้ก็ปลาไหลเนื้อเนาะครับเนาะ
ถ้าให้เฮาหาให้ซื่อๆนั่นง่าย พืช คือที่มี หาได้ครับหาได้เพราะว่าเขาเฮ็ดงานระดับระดับโลก นั่นเขาตัวเอาระดับโลก
เขาหาของมา
แม่นครับเขาบ่ได้ คุยแต่ในประเทศไงเขาถามไปอินโดถามไปนู่นนี่นั่นครับ นี่หรอกครับ
ครับกำลังเตรียมการเตรียมงานกันนะครับเนาะ
นั่นครับ ว่าต้องหาม แต่เอาแค่ในประเทศก็หาได้อยู่ดอก
เจ็ดบ่อปลาไหลเพิ่มเติมเนาะครับ ขอบคุณพี่น้องเฮาเนาะครับที่เขามาทักทายกันอัดไลฟ์ส่งไลฟ์สดเนาะครับเบิ่ง
เอาแล้ว
เพื่อจะนำความรู้ใหม่พี่ให้น้องเฮาได้รับชมกันนะครับ
นี่คือสิถามเรื่อยๆ ผู้ใดอันนั้นมาปุ๊บสิเอาอันนี้ น่าเดี๋ยวไปได้สิบเรื่องแล้วแต่ว่าเอาจักอย่าง นี่คือปัญหามัน เออเอาแต่สองมูลหรือว่าบ่มีคนจริงจังใจ แต่ผมสิดึงผมที่ไง เสีย แม่ นี่คือผมว่า
สวัสดีครับ
เออว่าจะ
เจ้าหลานยูเซอร์เนาะครับเนาะเขามาตักมาทายกัน นะครับที่ชมนั่นก็ได้เนาะครับ
เรียกว่าหาภาพ
บ่าวสกลคนเลี้ยงปลาไหลครับ
ผมผมไปนี่ของไง
ทักทายพี่น้องเฮา
ต่อกลับมาเลย ข้อมูลเข้าไปครับ
นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้บ่าวสกลด้วยนะครับเด้อช่อง YouTube บ่าวสกลคนเลี้ยงปลาไหลเนาะ ผู้ใดต้องการความรู้เกี่ยวกับปลาลงปลาไหลเนาะครับทักทายกันมาได้ หรือว่าต้องการปลากะ ทักทายกันได้เนาะครับเนาะ
ก็ตกก็คุย แค่หลายๆเดือนแล้วเว้ยบ่ใช่เลยเอาข้อมูลอย่างเดียวนี่ล่ะ
ครับผมก็ทักทายแปดล้านยูเซอร์นะครับเนาะหกล้านเจ็ดล้านเนาะครับ เพิ่งจะไลฟ์สดเป็นครั้งที่สองเนาะครับเนาะทักทายพี่น้องเฮา นี่เป็นทีมงานครับเพิ่นกำลัง คุยกันแล้วก็กำลัง ผู้หนึ่งก่อผู้หนึ่งคุยเนาะครับ มื้อนี้ก็น่าจะเอาให้มันแล้วแล้วครับ เจ็ดแปดบ่อเนาะครับเนาะบ่อ ร่วมมือร่วมใจกันซอยกันเนาะครับ น่าจะแล้วอยู่เนาะครับ สวัสดีครับ ทักทายพี่น้องสุขุสุขคนนะครับเนาะ แวะมาทักทายกันได้เนาะครับเนาะ
หาข้อมูลมันหาบ่ยากได้ครับเพียงแต่ว่าเจ้าเอาจริง เอาจริงเนี่ยต่างให้คนรู้ได้ให้คนรู้ได้ บ่ได้ วางแผน เออเขาอยู่ในวงการเขาหูจักต้องแม่น เขาก็จะมาคุยว่า
หืม ครับผมครับอาจารย์ใหม่ครับ ทักทายพี่น้องสุขุสุขคนครับ
ลงไปเลยผมจะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสู่คนกับสุขุสุขคนนะครับ แต่ลานยูเซอร์นะครับที่เขามาทักทายกันนะครับบ่าวสกลคนเลี้ยงปลาไหล เพิ่งจะไล่สดเป็นครั้งที่สองนะครับ ทักทายพี่น้องเฮามื้อนี้เตรียมการเตรียมงานครับ ทำบ่อปลาไหลเพิ่มเติมเพื่อที่จะ ไว้ต้อนรับพี่น้องเกษตรกรเฮา ที่จะมาอบรมวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคม สองห้าหกแปดนะครับ ที่ได้มาให้เพิ่นมาได้เรียนรู้ทุกอย่างนะครับ ในการเลี้ยงปลาไหลจนฮอดขุนจนฮอดขายจนฮอดรวยพุ่นละครับ ครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาทักทายกันนะครับ
ชื่อนาแล้วเรามาให้หาทางนั้นเจ้าของที่เอามีว่า บ่พ่อบ่พ่อบ่ติดขัดบ่ จะมาคุย
เขาที่เขาอยากอายเนี่ย
รายละเอียดอิหยังก็บ่ฮู้จักอย่าง
สวัสดีครับทักทายพี่น้องเฮาสุขคนครับ ที่เขามาให้กำลังใจกันนะครับ สิบเอ็ดล้านยูเซอร์นะครับ ตอนนี้บ่าวสกลคนเลี้ยงปลาไหลก็กำลังเตรียม วงเตรียมบ่อเตรียมการเตรียมงานนะครับ เพื่อที่ เอาไว้ต้อนรับพี่น้องเฮาที่จะมาวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะว่าพี่น้องเขามาก็อยากได้ความรู้ความนั้นเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาไหล การขุนปลาไหลเนาะครับ เราก็สิได้ จัดแจงให้ครบสูตรมื้อนั้นทุกๆอย่างเนาะครับแล้วก็คำถาม นะครับก็มีวิทยากรเพิ่นมา ให้คำแนะนำความรู้ต่างๆเนาะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาไหลแชร์ประสบการณ์เนาะครับ ครับ ยินดีต้อนรับครับกลับมาทักทายกันครับคอมเมนต์ครับมาจากคอมเมนต์เลยครับนี่ มันบ่ขึ้นไหม หัดไลฟ์สดไหม <laughs> สวัสดีครับทักทายพี่น้องเฮาสุขุสุขคนครับ มื้อนี้เตรียมการเตรียมงานครับพี่น้อง
มันทำผมว่าจะต้องบอกแต่ไปเราที่เกิดเป็นท่าน ถามแล้วว่ามีลูกค้ามียังเจ้าได้ต้องการอะไรบ่ ถ้าต้องการเขาก็โทรครับผมก็ผู้นั้นไปโทรบอกเนี่ย แล้วก็ไปโทรหา ว่าลูกค้าจะเอาเอา แต่ลูกค้าว่าเอาปุ๊บ
คือซื้อครึ่งหนึ่งมันสิบ่ เอาแม่ นี่อีกสามถังนี่กูอ่ะนี่ซอยดอกบัดน่ะรอชมไปก่อน บ่เกินตีสี่ดอกมื้อนี่ <laughs> ใช่เหรอ
ได้คือเก่าบ่ขึ้น
เฮ้ย มันต้องซ้ำเนี่ยมันซ้ำบ่ได้เลยก็จะ
บ่โดน ที่เราอยากรู้รายละเอียดของนั้นเนาะเราจะไป จัดการเรื่องเอกสารค่าขนส่งเราบ่ได้ไปอยาก ได้ส่วนแบ่งมากมายมหาศาลจั่งซั้นเรามีแต่ค่าขนส่งซื่อ คือเราขอแค่ส่วนแบ่งค่าขนส่งยี่สิบบาทกับบาทหนึ่ง เผลอๆประสานให้พร้อม ของอยู่ไสมีถ้าเป็นของขาด ประสานให้ได้พร้อม เจ้านี่มีเบิด เจ้าเดี๋ยวเราฟังนำกันจริงเจ้าสิเอากิ่งแก่หรือกิ่งอ่อนหรือแยกหรือสิรวมแล้วก็บอกราคาเลยว่า
สวัสดีครับทักทายพี่น้องเฮาสู่กูสู่คนนะครับเนาะ
ถ้าแยกสูงขึ้นมาแหน่
นี่ครับ
แม่นบ่ครับ
กำลัง
เพราะว่าทุกอย่าง
เตรียมการเตรียมงานนะครับ
การ
ทำบ่อปลาไหลเพิ่มเติม
ต้นทุน
เพื่อที่เอาไว้ต้อนรับพี่น้องเกษตรกรเฮาที่จะมาในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ไตรมาสแรกจัดอบรมนี่ก็รับแค่ สามสิบ ท่านนะครับ เพื่อที่อยากจะให้ พี่น้องเฮานะครับ เกษตรกรได้รับความรู้เต็มๆในการเลี้ยงปลาไหล จนขุนจนขายหมดแล้วพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อครับเด้อ ทักบ่าวสกลมาก็พอมี ก็พอมี เหลือให้พี่น้องเฮาได้จับได้จองอยู่เนาะครับเนาะ มาชมปลาลงปลาไหลวิธีการลงการเลี้ยงเนาะครับ ผู้ใดอยากเลี้ยงบ่มีความรู้มาได้เลยครับ ยี่สิบเก้า โทรมาทักมาทายกันได้เนาะครับ บ่าวสกลคนเลี้ยงปลาไหลครับ หรือว่าปลาไหลหน้าสามัคคีเนาะครับเนาะ ทางครูนัดเพิ่น ก็ได้คือกันเนาะครับ ครับผม ก็ฝากพี่ฝากน้องเกษตรกรเฮาสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะที่อยากมาร่วมอบรมในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมเนาะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ สอบถามรายละเอียดได้เนาะครับกับบ่าวสกลคนเลี้ยงปลาไหลหรือว่า ฟาร์มปลาไหลนาสามัคคีนะครับทางครูนัดเพิ่นก็ได้นะครับ เอฟ ซี เพิ่นหลายเนาะครับครูนัดเนาะ บ่าวสกลนี่น้องใหม่เนาะครับเนาะ ครับผมมื้อนี้ก็ มา ไลฟ์สดนะครับทักทายพี่น้องเฮานะครับ ผู้ใดอยากมีความรู้ในการเลี้ยงปลาลงปลาไหลก็ มาวันที่ยี่สิบเก้าจับจองกันได้นะครับ ครับมื้อนี้ก็บ่าวสกลคนเลี้ยงปลาไหลก็ขออนุญาตลงไลฟ์ไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ผู้ใดอันนั้นมาก็ทักทายกันได้เนาะครับเนาะอยากเลี้ยงปลาไหลแต่บ่มีประสบการณ์ ในการเลี้ยงเนาะครับ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านที่ฟาร์มปลาไหลนาวาคิวครับจัดอบรมขึ้นมานะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ขออนุญาตลงไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับเนาะ มื้ออื่นค่อยพ้อกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับที่ กดติดตามกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะครับเนาะ ให้บ่าวสกลคนเลี้ยงปลาไหล นะครับทีมงานทุกคนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม